เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคสำหรับการเอาชนะ Demon of Hatred หรือว่าปีศาจแห่งความแค้นที่คุณผู้ชมโหวตมาว่าอยากดูวิธีการเอาชนะบอสตนนี้ว่าผมทำยังไงในวิธีการสู้แบบปกตินอกจากนั้นคุณผู้ชมบางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่ามันมีเทคนิคล่อบอสให้ตกเหวด้วยซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายกว่านะครับยังไงลองไปหาดูนะส่วนเนื้อหาทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อจากนี้จะเป็นวิธีการรับมือปีศาจแห่งความแค้นทั้ง3ขั้นแบบการสู้ปกติว่าแต่ละขั้นควรจะรับมือยังไงไปชมกันเลยครับ เอาเลยครับร่างแรกจะมีท่าประจำที่พลาดกันบ่อยมากๆเพราะความหัวร้อนอยากเข้าไปหวดบอสครับซึ่ง step แรกที่คุณผู้ชมต้องย้ำเตือนตัวเองเอาไว้เลยก็คือกรณีที่บอสทิ้งระยะห่างมากๆจำไว้เลยว่าอย่ารีบเข้าไปในทันทีครับเพราะบอสจะมีการปาระเบิดไฟออกมา5ลูกเป็นการดักทางเราที่ผู้พัฒนาเขาวางกับดักเอาไว้แล้ว ฉะนั้นถ้าเราทิ้งห่างแบบนี้ให้รอก่อนครับว่าบอสจะโจมตีออกมาแบบไหนแล้วค่อยหาจังหวะเข้าไปเช่นรอให้บอสใช้แขนปีศาจข้างซ้ายฟาดลงมาในท่าจบก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าไปแบบนี้ก็ได้ครับ ต่อไป step ที่ 2 เมื่อเข้าสู่ระยะประชิดบอสจะมี step การโจมตีอยู่ 3-4 แบบที่ต้องระวังแต่ก็รับมือไม่ยากครับแค่จำให้ได้ก็พอว่าท่าไหนรับมือยังไงข้อแรกใน step นี้ก็คือการวิ่งวนขวาจะปลอดภัยกว่าวิ่งวนซ้ายย้ำนะครับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเพราะบางครั้งไปซ้ายก็ดีกว่าในบางจังหวะแต่เพื่อให้ง่ายในตอนเริ่มต้นผมอยากให้คุณผู้ชมวิ่งไปขวาก่อนจะมีโอกาสหลบการโจมตีได้ดีกว่า ซึ่งการโจมตีของบอสในระยะนี้จะมี moveset ที่ควรจดจำเอาไว้ยาวๆเลยเพราะทั้งสองท่าบอสจะใช้ไปจนถึงเลือดหลอดสุดท้ายครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสใช้ท่ากระทืบพื้นถ้าบอสยกเท้าซ้ายก่อนจะเว้นช่วงประมาณ1วิเพื่อยกเท้าขวากระทืบต่อดังนั้นถ้าเราจะโจมตีในระยะนี้ให้ฟัน1ครั้งแล้วก็ถอย1ครั้งแล้วค่อยมาฟันต่อครับหรือว่าถ้าจะเอา safe ที่สุดก็ให้บอสกระทืบเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าไปบวกก็ได้ ในขณะเดียวกันถ้าบอสยกเท้าขวาก่อนจะเป็นการยกค้างและท่านี้ damage แรงมากให้เรารีบสไลด์ตัวไปขวามือของเราหรือว่าจะวิ่งก็ได้โดย skill นี้ถ้าหลบได้จะมีโอกาสโจมตีได้หลายดาบเลยเลยครับ ยังไงก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเน้นย้ำให้คุณผู้ชมเสมอสำหรับการเล่นเกมนี้ก็คือวิธีการกดปุ่มมันไม่เหมือนการกดโจมตีแบบ Devil May Cry หรือว่า Hack and Slash นะครับที่บางท่านอาจจะติดการกดรัวปุ่มมาทำให้มันเกิดอาการคำสั่งการโจมตีมันค้างผลที่ตามมาก็คือจะมีโอกาสพลาดถูกบอสสวนง่ายมากสรุปก็คือจะฟันกี่ครั้งก็ให้กดเท่าจำนวนที่เราจะฟันนะครับแบบนี้จะโอเคที่สุดแล้ว ต่อไป skill ที่ 3 ที่บอสจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ กรณีที่เราอยู่ประชิดตัวก็คือ การรีดเร้นไฟออกมารอบตัวและกระโดดขึ้นไปเพื่อพุ่งลงมากระแทกในตำแหน่งที่บอสกระโดด ท่านี้มาเมื่อไหร่ก็ให้ยิ้มเลยครับ เพราะว่าจัดการได้ง่ายมาก ให้คุณผู้ชมวิ่งออกมาจากระยะดังกล่าวแล้วกดกระโดด จากนั้นก็ให้ตามด้วย L2 จะเป็นการใช้ grappling hook พุ่งกลับเข้าไปโจมตีใส่บอสได้ฟรีๆ 2-4 ดาบ แต่ก็ต้องระวังท่าอักษรแดงด้วย ซึ่งรับมือด้วยการกระโดดในทุกๆ ครั้งที่มันขึ้นมา เอาละครับ คราวนี้เฟสที่ 2 จำไว้เลยว่าบอสจะเปิดด้วยการโจมตีด้วยไฟลากยาวมาบนพื้นแบบท่าแรกเสมอ ฉะนั้นให้เราถอยออกมาก่อนครับ รอจังหวะกดกระโดดออกไปด้านข้างและตามด้วย L2 เพื่อใช้ฮุกลากตัวเข้าไปหาบอสแบบนี้ แต่ว่าจังหวะนี้ผมฟันได้แค่ดาบเดียวเพราะว่าบอสแก้ทางด้วยท่าอักษรแดง เราก็ตั้งรับโดยการกระโดดหลบนะครับ skill ต่อมาในร่าง 2 จะเป็นการร่ายมนต์ fireball ออกมาโจมตีจากระยะไกลท่านี้ผมเกลียดมากนะครับเพราะว่าลูกไฟอันหลังๆมันจะมีหักเหนิดนึง หรือว่ามี delay นิดหน่อยทำให้ถ้าเราวิ่งเร็วๆอย่างเดียวไม่มีผ่อนหรือว่าหักมุมการวิ่งแบบนี้บ้าง จะมีโอกาสโดน skill นี้โจมตีใส่ได้เหมือนกันเอาละครับจากนั้นจะต่อด้วยความผิดพลาดของผมที่ได้บอกไปตอนต้น นั่นก็คือการหัวร้อนรีบวิ่งเข้าไปหาศัตรูโดยไม่รอให้มันโจมตีก่อน ก็เลยโดนแบบนี้ครับทีนี้เมื่อเข้าสู่ระยะประชิดได้อีกครั้งผมก็ยังใช้เทคนิคการวิ่งวนขวาเพื่อหลบการโจมตีในรูปแบบต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับวิ่งวนขวายังไงก็มีโอกาสหลบได้สูง อย่างจังหวะเมื่อกี้ผมจะมีหยุดฟันนิดนึงนะครับเพื่อหลบท่าเหยียบด้านขวา และจังหวะนี้อักษรแดงก็ใช้การกระโดดหลบ ต่อไปก็จะเป็นท่าร่ายรำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็รอจังหวะกระโดดแล้วก็ใช้ grappling hook พุ่งเข้าไป ง้างเท้าขวามาแล้วก็วิ่งหลบครับฟันได้ 3-4 ครั้ง ทีนี้ซ้ายก่อนขวามาแล้วก็ค่อยเข้าครับ อักษรแดงมากกระโดด แต่ว่ารอบนี้เหลี่ยมมันไม่น่าจะได้ครับ ก็เลยโดน damage ไป สังเกตว่าค่อนข้างแรงมากเลยนะครับท่าเมื่อกี้อ่ะทีนี้ ถ้าลูกไฟมาต่อเราก็วิ่งให้มันมีการหักเหนิดนึงนะครับ อาจจะเยื้องซ้ายเยื้องขวาบ้าง ทีนี้ถ้าเรายืนห่างแบบนี้บอสก็จะยังใช้ skill ที่เป็นการโจมตีระยะไกล ซึ่งวิธีรับมือคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วครับ ก็ทำแบบนี้อีกเช่นเคย ต่อมาถ้ารีดเร้นไฟออกมารอบตัวเราก็วิ่งถอยออกมากระโดดแล้วก็ใช้ grappling hook กลับเข้าไป ทีนี้บอสทิ้งระยะห่างนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปมันเตรียมรอไว้แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ไม่ยากนะครับพอจะเห็นภาพเนาะทีนี้เราเข้าจังหวะนี้ได้ ก็ใช้ grappling hook เข้าไปฟัน 1 2 กระโดด เริ่มจับทางได้นะครับท่าเดิมมาอีกจัดมารัวๆกูก็ไม่กลัวครับ มา นี่ไงเท้าขวามาแล้วก็หลบ ยาวๆครับยาวๆกระโดดถอยออกมา แล้วก็กระโดดใช้ grappling hook กลับเข้าไปครับเนี่ยครับ ผมแทบจะไม่เสียเลือดเลยนะครับยกเว้นตอนนี้ครับเสียสมาธิไปหน่อยฮะ ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้บ้างนะครับทีนี้เราก็ออกมาตั้งหลักก่อนปล่อยให้บอสโจมตีจังหวะนี้เข้าได้แล้วครับบอสโจมตีเสร็จแล้วเราก็วิ่งขวาเหมือนเดิมฮะ ไปครับ เล็งไปที่เจียวของมันทีนี้มันกระโดด ถอยออกมาครับ แล้วปิ้งกลับไป1ทีนี้บอสจะ stun แล้วฮะก็จัดไปรัวๆไล่ตามมันไปครับอย่าให้มันทิ้งห่างเท้าขวามาก็อ้อมขวา ฟันต่อไปอีกท่าหนึ่งที่แก้ทางด้วยการวิ่งขวาเหมือนกันก็คือการเอาหัวโขกพื้นแบบนี้ครับ ทีนี้เข้าสู่ร่างที่3นะครับบอสจะเปิดตัวด้วยท่าอักษรแดงนั่นก็คือการเหวี่ยงแขนไฟของมันออกมารอบตัวแล้วทำการสร้าง firewall ขึ้นมาวิธีการรับมือไม่ต้องทำหาอะไรเลยครับวิ่งถอยออกมาอย่างเดียวอย่าไปติดอยู่ใน firewall ของมันเด็ดขาดนะครับโอกาสตายสูงมากๆแต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ติดใน firewall แต่ก็ต้องระวังเสมอเพราะว่าการทิ้งระยะห่างจากบอสในร่างสุดท้ายรูปแบบการโจมตีในร่างที่1และร่างที่2จะมารวมกันในร่างนี้ทั้งหมดครับอีกทั้งการพุ่งชนหรือว่ากระโดดเข้าใส่จะมีการใช้ที่บ่อยมากขึ้นด้วย ฉะนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาของการรอจังหวะอย่างเดียวครับและมันก็กำลังจะมาถึงและจังหวะนี้ผมเข้าเลยครับเข้าทางขวาเหมือนเดิมครับ ฟัน1 2ทีนี้กระโดดก็ยิ้มเลยครับท่านี้กระโดดออกมา grappling กลับไปฟัน1 2แต่ก็ต้องระวังอักษรแดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ฟันแบบต่อเนื่องมากก็ต้องระวังตัวด้วยไม่แน่เพราะว่าบางครั้งมันจะปล่อยมาเหมือนกันท่านี้มากระโดดหลบดึงเข้าไป1 2โอเคบอสถอยอีกครับ ไม่รู้ว่าใครกลัวใครกันแน่แล้วแหละคราวนี้ท่านี้ผมไม่ชอบเหมือนเดิมจริงๆครับ พยายามจะวิ่งหลบนะฮะ ก็ซิกแซกไปรอบนี้รอดมาได้ครับจริงๆบางคนถนัดมากนะครับสามารถหาจังหวะเข้าไปใกล้ๆเพื่อโจมตีบอสได้เหมือนกันก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแต่ว่าผมลองแล้วไม่ไหวครับโดนโจมตีใส่ตลอด วินาทีนี้บอสจะกลับมาใช้ท่าเหวี่ยงแขนอีกครั้งซึ่งคุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการวิ่งออกมามันจะมีให้เราแค่ 1-2 วิเท่านั้นฉะนั้นโอกาสที่จะติดอยู่ในวงแหวนไฟนั้นค่อนข้างสูงมากเลยครับ และเนี่ยแหละครับถึงแม้ว่าจะหนีออกมาได้แล้วยังมีท่ากระโดดตามออกมากระทืบซ้ำอีกก็อย่าเพิ่งชะล่าใจแบบผมนะครับอาจจะโดนแบบเมื่อกี้ได้ อ่ะทีนี้ตามด้วยท่าวิ่งอักษรแดงครับ ความพิเศษของร่าง 3 ก็คือการวิ่งจะมา 2 รอบครับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ ถ้าหลบครั้งแรกได้ก็ให้รอรับครั้งที่ 2 ด้วยนะครับ อย่าเพลินอย่าเพิ่งดีใจว่าเอ้ยครั้งแรกกูหลบได้แล้ว ครั้งที่ 2 มานี่อาจจะตายซ้ำได้เลยครับ ทีนี้จะกลับมาที่ท่า firewall อีกครั้ง แล้วก็ผมเพิ่งคิดออกว่าเฮ้ยเราอาจจะใช้ร่มแขนกลนินจาป้องกันการโจมตีได้นี่หว่า ก็เลยลองกดใช้ดูเพราะรู้ว่าบอสจะกระโดดข้ามวงแหวนไฟมาแน่ ทีนี้ไปดูกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่คิดออกเอาช่วง 2-3 นาทีสุดท้ายนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าเทคนิคนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคสุดท้ายที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ยังไงลองไปเล่นกันดูนะ โดยสรุปแล้วเทคนิค Demon of Hatred ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าใครเล่นผ่านเพราะว่าดูวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจมาทำวิดีโอเทคนิคอื่นๆ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ